สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมมาลงวัตถุมงคลหลวงปู่เจียมให้ชมนะครับ วันนี้ได้รับเสด็จมาให้ชม รุ่นรับเสด็จ รูปหล่อรุ่นรับเสด็จนะครับ เป็นพวกหลวงปู่เหลือง วัดภูกระดึงนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับจะนำเสนอรูปหล่อโบราณให้พี่ๆได้ชมกัน เป็นรูปหล่อโบราณปีสี่สาม รูปหล่อโบราณปีสี่สามนะครับ มวลสารดีมากเลยนะครับ พี่ๆรุ่นนี้ น่าเก็บเช่าหาบูชาอยู่ครับ มวลสารดีมาก เป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเนื้อสำริดแล้วก็เป็นแร่ มีทองผสมเงินผสม มวลสารดีมากเลยครับ ปีสี่สามนี่พิธีใหญ่มากเลยนะครับ รูปหล่อหลวงปู่เจียมรุ่นนี้ หน้าห้อยหน้าบูชาอีกหนึ่งองค์นะครับหนึ่งรุ่นนะครับ ใช้พุทธคุณ ดีมากเลยนะครับ จัดสร้างขึ้นมาตอนปีสี่สาม หล่อ มีเนื้อทองแก่ทองแก่เงินก็มีครับ คือมวลสารดี รูปหล่อขนาดนี้ประมาณขนาด ใหญ่ก็รุ่นรับเสด็จนะครับพี่ๆนี่ดู จะออกอวบๆหน่อยครับ ออกใหญ่รุ่นรับเสด็จเนี่ยจะจะขนาดรูปหล่อทั่วไป รุ่นนี้ไอ้หล่อนี่จะใหญ่ขนาดเท่ารูปหล่อหลวงปู่เดิมหลวงพ่อเดิมครับน่าจะใหญ่กว่าหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนิดนึง ปีสี่สามรุ่นนี้ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับพี่ๆไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยครับ แต่จะพยายามลงบ่อยๆลงเรื่อยๆนะครับพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจอยากเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียมก็ติดต่อไปได้ครับทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ผมมีแบ่งปันนะครับพี่ๆโอเคครับผม วันนี้ผมเอามาลงให้ชม แบบพอประมาณนะครับเป็นรูปหล่อปีสี่สามน่าเก็บน่าบูชานะครับ ของหลวงปู่ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ก็ชัดดีอยู่นะผมว่าชัดอยู่